บางครั้งความสุขของชีวิตคนเราก็ใช่ว่ามีเงินแล้วจะมีความสุขไปเสียทุกอย่าง การได้ไปณสถานที่ที่อยากไปต่างหากล่ะครับ คือความสุขที่แท้จริง ได้เปิดหูเปิดตา ได้สัมผัสสิ่งใหม่ๆ นั่นแหละครับ คือกำไรชีวิต การเดินทางวันนี้จุดหมายปลายทางของผมคือ คือหาดเจ้าหลาวจันทบุรีครับ หากเพื่อนท่านใดเดินทางมาจากกรุงเทพ ก็ให้เดินทางด้วยถนนหมายเลข สาม หรือไม่ก็ปักหมุด จี พี เอส ไปที่จุดชมวิวปากน้ำแขมหนูก็ได้ครับ ง่ายๆเลย หรือแวะไหว้พระที่วัดปากน้ำแขมหนูที่อยู่ใกล้ๆ เสร็จแล้วค่อยเดินทางต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ผมเดินทางมาจากอำเภอมะขามเดินทางมาเรื่อยๆกับแฟนสองคน เพราะแฟนเขาอยากมาเที่ยวทะเลเอามากๆ ประมาณว่าอยากพักผ่อนสมองให้เต็มที่ว่างั้น ในคลิปนี้ผมขอนำบรรยากาศจากจุดเริ่มต้นคลิปตรงนี้ ก่อนถึงสะพานข้ามปากน้ำแขมหนูนะครับ เพราะจุดนี้วิวค่อนข้างสวยกับการขับรถลัดเลาะริมเชิงเขา ชมธรรมชาติที่ร่มรื่นดีมากๆ แต่มีจุดจุดหนึ่งที่เพื่อนๆต้องระวังเป็นพิเศษคือจุดโค้งหักศอกครับ ตรงนี้ค่อนข้างอันตราย สูงชันเอามากๆ เมื่อขับมาเห็นพื้นถนนสีแดงๆ แนะนำเปลี่ยนไปใช้เกียร์ต่ำ หนึ่งถึงสอง เท่านั้นนะครับ งั้นเรามาเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่าครับ เมื่อขับรถก่อนถึงสะพานปากน้ำแขมหนูไม่กี่ร้อยเมตร รถของเราค่อยๆชะลอลงเมื่อกลิ่นเค็มของทะเลเริ่มแรงขึ้นเป็นพิเศษ ลมจากปากอ่าวพัดหอมสดชื่น จนต้องลดกระจกลงนิดหนึ่ง เพื่อให้เสียงคลื่นไกลๆเล็ดลอดเข้ามา เสมือนเป็นสัญญาณว่า การเดินทางสู่ชายฝั่งที่เงียบสงบของจันทบุรีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง เมื่อรถค่อยๆเคลื่อนข้ามสะพานปากน้ำแขมหนู วิวสองข้างทางก็เปิดกว้างทันที แม่น้ำสีเขียวอมฟ้าที่ไหลมาจากปากอ่าว ตัดกับหลังคาเรือประมงที่เรียงเป็นแถว กลายเป็นภาพจำของหมู่บ้านชาวเลที่ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย เหมือนเช่นวันวาน สะพานแห่งนี้เปรียบเหมือนประตูบานแรกของการเดินทางสู่หาดเจ้าหลาว เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวแทบทุกคนต้องผ่าน และมักหยุดมองวิวกันเสมอแม้เพียงไม่กี่วินาทีครับ พอพ้นสะพาน รถเลี้ยวเข้าสู่ถนนท้องถิ่น ที่ค่อยๆพาเรามุ่งหน้าเข้าสู่ถนนหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์สอง ถนนสายเลียบทะเลที่มีชื่อเสียงในหมู่ของนักเดินทางว่า เป็นเส้นทางที่เห็นทะเลก่อนถึงทะเล เพราะตลอดสองข้างทาง มีทั้งกลิ่นทะเล ลมทะเลและเงาต้นไม้ ที่โผล่มาให้เห็นเป็นระยะระยะ ราวกับว่ากำลังบอกว่า ชายหาดอยู่ใกล้แค่เอื้อม เมื่อเข้าสู่เส้น สี่ศูนย์ศูนย์สอง จริงๆ ความรู้สึกก็เริ่มเปลี่ยนไป ถนนลาดยางเส้นไม่กว้างมากนัก แต่เต็มไปด้วยชีวิตธรรมชาติสุดๆ และพื้นที่สีเขียวที่ยังรักษาความเงียบสงบไว้ได้ดี ถนนเส้นนี้เคยเป็นเพียงทางผ่านของคนท้องถิ่น แต่เมื่อการท่องเที่ยวเติบโตขึ้น มันก็กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่พาทั้งนักเดินทาง และรอยยิ้มของผู้มาเยือนสู่ชายฝั่งเจ้าหลาวมาหลายสิบปี ระหว่างทางแสงแดดสีทองสะท้อนจากผิวทะเลเป็นประกายผ่านช่องว่างของต้นสนทะเล ภาพแบบนี้เองที่ทำให้ถนนหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์สอง ถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางเลียบชายฝั่งที่โรแมนติกที่สุดของจันทบุรี บางช่วงของถนนยังคงมีความเป็นชนบท ชาวบ้านยังใช้มอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านแบบเป็นกันเอง รีสอร์ทเล็กๆ ขึ้นป้ายเชิญชวนบ้าง เป็นร้านอาหารซีฟู้ดบ้าง เป็นร้านกาแฟที่ปล่อยให้ลมทะเลพัดผ่านอย่างสบายตา และสบายใจ ไม่นาน รถก็เริ่มเข้าเขตของหาดเจ้าหลาว เสียงคลื่นชยายมีเสียงชัดขึ้นมากกว่าเดิม ต้นสนริมชายหาดเรียงตัวเป็นแถว และความกว้างของท้องฟ้าก็เปิดเต็มตาเหมือนมีใครมายกม่าน ให้ฉากสุดท้ายของการเดินทางถูกเผยออกมา ถึงแม้หาดเจ้าหลาวจะไม่ได้มีชื่อเสียงหวือหวา เหมือนหาดใหญ่ในเมืองท่องเที่ยวใหญ่ แต่ความสงบความสะอาด และความง่ายๆ แบบชาวจันทบุรี คือเสน่ห์ที่ทำให้คนอยากกลับมาอีกครั้ง ที่นี่มีทั้งรีสอร์ทที่พัก หลากหลาย ธรรมชาติชายหาดที่ยังคงความบริสุทธิ์ และลมทะเลที่พัดอ่อนๆ เหมือนกำลังบอกเราว่า คุณมาถึงแล้ว พักให้เต็มที่เถอะครับ และนี่คือเรื่องราวของถนนหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์สอง ถนนสั้นๆ ที่ซ่อนความรู้สึกยาวนานไว้มากกว่าแค่ระยะทาง ถนนที่เริ่มต้นจากปากน้ำแขมหนู และพาเราไปจบที่หาดเจ้าหลาว พร้อมความทรงจำดีๆ ที่มักจะอยู่กับเราไปอีกนานครับ ขอขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมจนจบ เชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับนักเดินทางท่องเที่ยว ที่อยากมาเที่ยวจันทบุรี เพราะเมื่อคุณมาถึงจันทบุรีแล้ว ที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ที่ให้เพื่อนๆได้ไปสัมผัส เช่น ทะเล ภูเขา น้ำตก และอื่นๆ อีกมากมายครับ